วันนี้ในความเป็นจริงสุขภาพนั้นถือว่าเป็นธุรกิจแล้วก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ มีความเข้มข้นแล้วก็มีโอกาสมากสำหรับประเทศไทยนะครับถ้าเรามาดูแล้วในโลกเรานั้นมีมูลค่าของการรักษาพยาบาลหลายล้านล้านบาทเลยทีเดียวถ้าเกิดเรามาดูนะครับว่าในช่วงประมาณสัก 3-5 ปีที่ผ่านมานั้นประเทศไทยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการรักษาสุขภาพมากขึ้นนะครับ ว่าไปแล้วเจ้าแห่งเทคโนโลยีการรักษาสุขภาพคืออเมริกาครับอเมริกานั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางการรักษาพยาบาลของโลกเลยทีเดียวเพราะอเมริกันนั้นพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์เรื่องสุขภาพถือว่าดีที่สุดแล้วก็ไปไกลที่สุดแต่เมื่อมีประเด็นเรื่องของที่มีการบอมในอเมริกานั้นตอนนั้นอเมริกาและยุโรปนั้นก็เข้มงวดไม่ให้ผู้ป่วยที่มาจากตะวันออกกลางนั้นเข้าไปสู่อเมริกาและยุโรปครับทำให้โอกาสที่ประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของการรักษาพยาบาลก็เพิ่มขึ้นครับประเทศไทยนั้นในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ เราได้ไปร่วมมือกับโรงพยาบาลที่มีความสามารถระดับโลกของอเมริกาและของยุโรปหลายแห่งครับ ทำให้ระดับการรักษาพยาบาลของประเทศไทยนั้นสูงขึ้นครับนำมาสู่การที่ในแต่ละปีนั้น คนที่จะมาท่องเที่ยวในเชิงของรักษาสุขภาพนั้นเพิ่มขึ้นทุกปีครับที่สำคัญก็คือว่า ประเทศไทยนั้นได้พัฒนามากขึ้นเพราะว่าคนไทยนั้นมีจิตวิญญาณครับของการดูแล service บวกกับเทคโนโลยีที่ในช่วงประมาณสัก 5-6 ปีที่ผ่านมานั้นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ประเทศไทยเรานั้นในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมายอดคนไข้ที่เข้ามาในประเทศไทยเพื่อรักษาพยาบาลนั้นเพิ่มอย่างมากมายสาเหตุก็เป็นเพราะว่าตลาดของการท่องเที่ยวเชิงรักษาสุขภาพนั้นตอนนี้เป็นที่นิยมกันนะครับปีที่แล้วนั้นมีคนที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยถึง 20 ล้านคนเศษๆครับแต่ประมาณเกือบ 10% นั้นเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับ วันนี้ประเทศไทยของเรามีโรงพยาบาลทั้งหมด 1,320 แห่งครับแล้วก็เป็นของเอกชนนั้นประมาณ 320 แห่งนั่นก็คือเหตุผลครับที่ทำให้ไทยนั้นมีรายได้ จากการรักษาสุขภาพนั้นสูงมากทีเดียว ซึ่งแต่เดิมสิงคโปร์ครับ ถือว่าเป็นเจ้าแรกในอาเซียน วันนี้ถ้าเราไปดูนะครับจำนวนแพทย์ของสิงคโปร์นั้นว่าไปแล้วนั้นประมาณสัก 18 คนต่อประชากร 10,000 คนครับ ในประเทศไทยนั้นถือว่าต่ำกว่าสิงคโปร์เยอะนะครับ เรามีแค่ 3 คนต่อ 10,000 คนเท่านั้นเอง แต่ปรากฏว่าด้วยการที่ต้นทุนของเรานั้นถูก นั่นก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มีแนวโน้มขยายตัวอย่างมากครับ ฉะนั้นพื้นฐานที่ประเทศไทยเรามีนั้น เราควรจะทำยังไงให้เกิดความต่อเนื่องในอีกไม่นานนั้น อาเซียนที่มีประชากรถึง 600 ล้านคน ไม่มีพรมแดนแล้วเข้ามารักษาพยาบาลในประเทศไทยง่ายขึ้น